สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะนั่งอยู่ข้างมุ้ง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง โทรหาลูกชายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โทรเมื่อไรหายได้ยินเสียงได้ยินได้ยินเสียงเปิดกล้องวิดีโอคอลก็บ่ได้ได้ยินเสียงก็บ่ได้หายอย่างเดียว ว่างๆเอาขยะมาเผา รอบๆสวน เห็ดแนวได้บัดนี้สิหนึ่งบ่หรือสิเห็ดแนวได้บัดนี้ หมากบักใหญ่หนึ่ง เวลาว่างก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นะฮะนะ ตากแดดให้เนาะพี่น้องตากแดดเบิดมื้อมื้อใดกะ ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่ให้กำลังใจกันเข้ามาเนาะแต่ว่าลูกชายนั้นโทรหาบ่ได้เลยพี่น้อง โทรเมื่อได้ยินเสียงก็ไห้เปิดวิดีโอคอลแห้งไห้สะอื้นสะอื้นอยากไปหาแม่แคท คิดฮอดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแบบลางคืนน่ะก็นอนแบบบ่ค่อยหลับ คิดฮอดลูกชายเนาะ ก็ย้อนความจนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ พลัดพรากห่างกันเนาะ ไปแม่ ไปแม่อาบน้ำยายจอนข่อย ข่อยสิอันนั้นดอก ข่อยสิไปอันหนึ่งให้ดอก สวนตัวนี้แหละพี่น้องเฮาแก่กูมือนะปูพายางคักแน่นะพี่น้องบ่ได้เหยียบดินเลยเด้อ คู่มักพริกก็ได้ เป็นสาวแล้วเขาก็สิอยากอาบพร้อมบ่ เขาก็อยากอาบ น้ำลังแหละเนาะ สองมุ้งพี่น้อง ธนูว่าวดื้อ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 อยู่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาแหละกะค่าเน็ตมันก็แพง ลงก็ ยากเนาะดน หนาวบ่ มันมีหางอยู่บ่ว่าวนี่ มันคือสายแบบ ดำดำปลาพี่น้องเอ้ยสะออนปลาบัวเบียบัวเบียบัวเบียอยู่พักกันจอง ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย อยู่กับธรรมศาสตร์คือบ้านเฮานี่แหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อกระเจ้ากะ บัวเบียบัวเบียบัวเบีย โธ่ ปลานิลมีแต่ปลานิล ปลานิลเฮาเอาไปทอดไปนะเด้ แกน้อยก็โทรมาหาบ่ได้จักดีพี่น้องเอ้ย หาย อันนี้สวนผักสวนผักยาย เออเอ้ยเขา เออเอ้ยเขา เอาก็ยังว่าสังเกตว่าวนะมันได้หางอยู่บ่น่ะ เอ้ยว่าว่าวว่ามีหางเอ้ยว่ะ การขนาดน่ะเอ้ยว่าว่าวว่ามีหาง ว่าวธนูนี่แหละขนาดน่ะ มันบ่มีหางเนาะ มันก็ขึ้นดีแท้สั่ง ปลาพี่น้อง ขึ้นคักอะไร โทรหาลูกก็บ่ได้จักดีพี่น้องโทรเมื่อได้ยินเสียงก็ไห้อยากไปหาแม่แคท แม่บอกว่าแม่มาหาเงินซื้อขนม ให้บักหำอยากไปหาแม่แคทแล้วก็น้ำตาคูเป็นเผยเผยพี่น้องเอ้ยเห็นลูกไห้ก็น้ำตา น้ำตากามหน่วยเฮาก็ได้ โทรเมื่อเห็นลูกไห้นะก็น้ำตากามหน่วยผู้แม่ก็ ใหญ่หูจักความหูจักถามหาอะไรพี่น้อง ก็เลยแบบ เนาะ นี่แหละความจนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ ลูกห่างพ่อห่างแม่ ตาสิโตนพี่น้องเอ้ยคิดฮอดลูกนะ กลางคืนน่ะนอนก็บ่หลับ น้ำตาก็ก้ามหน่วย ได้ยินเสียงลูกไห้ ตอนไห้อยู่นำกันนะมันอีกแบบได้เนาะพี่น้องเนาะตอนได้อยู่นำกันนะไห้มันก็อีกแบบมาไกลแนวนี้ได้ยินเสียงลูกไห้ก็ใจอ่อนแบบ โอ้ยทุกข์ยากลำบากค่ะเด้ เฮ็ดให้ลูกไห้ลูกฮ้องนำ แม่ก็น้ำตากามหน่วยแล้วแม่ก็ได้ นี่มุ้งสองมุ้งพี่น้องมักพริกกะ บ่ฮู้ว่าสิได้จักมื้อเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ประมาณหลังปีใหม่ผู้ประจักจังสิแล้วเทิงมัดหมากมัดหยังเนาะ วันสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง วันสองร้อยห้าสิบ กินอยู่น้ำเพิ่นสามเวลา กินอยู่นอนนำ สามเวลา กินก็คือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้าน้ำหมูเห็ดเป็ดไก่ ข้าวต้มขนมเพิ่นซื้อสู่กิน เฮาน่ะสังเกตว่าว มันบ่มีหางมันก็ขึ้นได้ <laughs> ยังก็ขึ้นนั่นแห่งดังคักดื้อดูดูดู เสียงธนูว่าว สะออนแต่ปลาแล้วพี่น้อง อันพ่อใหญ่จองเรายังไปตลาดยาง เรามาแต่ตลาดยางเสียเราหวานแหให้เอาปลาไปทอดกินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้ลมหนาวได้มื้อนี้บ่เห็นแดดเบิดมื้อ ไม่มีแดดเลย บ่มีแดดดอกมักพริกมันเลยบ่ขึ้น นอนเที่ยงพี่น้องเฮือนแล้วนะบ่ทันได้แล้วหลังอยู่นานี่บ่ทันได้ขึ้น มันคนบ่หลายเลยนะพากันนอนอยู่นาพี่น้องเอ้ย มันจังบ่ยากเที่ยวออกเที่ยวเข้า พากันนอนอยู่เถียงนาคืออยู่บ้านเฮาแหละนอนเถียงนาเถียงนาเรากำลังบักใหญ่ นอนกันอยู่แปดคนในเถียงนา เจ้าของเถียงก็สาม จุมเฮาก็หา พากันแล่นว่าวแล้วพอ คิดฮอดลูกชายเด้ อดพี่น้องเอ้ย แสนอดแสนทนนะเฮานะ แล่นมาปิ้วแล่นมา ก็ปล่อยเชือกยาวๆเนี่ยตี มันได้สิขึ้น เออ
เอ้ยมันไล่ออกบ่ได้มันของกันเลยแคท
พี่ไปแล่นมาแนวนี้ แล่นมาแนวนี้แล่นมาตามมุ้งนั่นนี่เห็นว่าของข้าเจ้านั้นบ่มีหางมันยังขึ้นน่ะ บ่ได้มีหางนั่นน่ะสังเกตกว่า <coughs> อืม
มันนี่แม่สาจ้ามาพี่แม่สามาอยู่พี่
เมษาไปอยู่ฝั่งพุ่น เอออันนี้ร้านหัวหน้า เมษาไปอยู่ฝั่งเบื้องนั่นเออ <coughs> แลนมันฮ้อนจังอาบน้ำ <laughs> เมษาเมษาผู้อาบแล้วนั่นตี้เนาะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมจ๊ะไปไปไป
เออปล่อย แลนมันสิตกน้องเออมันสิตกสวนผักแลน <laughs> เออยังบ่คลองเออ เออ <laughs> ตายนะผู้แลนนะ เออ ไปเห็นผู้บ่าวขี่รถมาผัดยุด ผู้แล่นว่าวกะเด ไม่ซ่านะว่าวเขานั้นบ่ได้ห่างมันยังขึ้นเลยนะ แม่นบ่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะก็สิประมาณนี้แหละในสวนเฮาก็ บ่อยากเข้าไปถ่ายปานใดเนาะเพราะว่า ยันเขาเจ้าหามมันเด้พี่น้องถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้เบิ่ง ธรรมชาติรอบนอกคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชม ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพี่น้อง สู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยเห็นลูกไห้ก็ไห้นำแม่ก็เป็นบ้า คิดฮอดพี่น้องเอ้ยโทรแต่เก่ามากูปีนั้นโทรหาแหละเว้านำมาปีนี้นะโทรหามีแต่ไห้